สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ท่องกินเที่ยวกับหนุ่มอมตะนคร มาเที่ยวที่ตลาด อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม วันนี้เวลาวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับ เวลา เจ็ดโมงสิบเก้านาที อันนี้บรรยากาศตอนเช้านะครับ วันนี้เป็นวันของตลาดลาว วันจันทร์นะเป็นตลาดลาว อันนี้ศูนย์ราชการนะครับ เดินตรงไปด้านหน้ามันจะเป็นตลาดลาว ตลาด
ย่านย่านโควิดไปย่านน้ำเย็น
ตลาดมันมีวันไหนบ้างครับ
มีวันจันทร์กับวันพฤหัสค่ะ
วันจันทร์พฤหัสนะ
ค่ะ
รีบมาเที่ยว ไม่ได้มานานแล้วจำไม่ค่อยได้ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเนาะ
ไม่เยอะยิ่งวันพฤหัสยิ่งไม่เยอะ
อ๋อ วันนี้ฝั่งนู้นมาได้ปะ
ฮะ
ฝั่งลาวมานี่ได้ไหม
ไม่ได้
นี่มีแต่ไทยล้วนๆใช่ไหม
จ้ะ
ครับ นี่บรรยากาศ ที่ตลาดนะครับ ตอนนี้คือคน คนลาวที่เคยข้ามมาขายของ ไม่สามารถที่จะ มาได้นะครับ เพราะมีแต่ของ ของที่ขายเป็นของฝั่งไทยล้วนๆนะครับ
อันนี้ของนคร ฝากได้เด้อ
จ้าจ้า
จังหน่อยเพิ่นสิมาเอาดอกนคร
นี่
จ้า
เพิ่นไปซื้อไข่อยู่
ขายผลไม้ ขายผัก
ไปซื้อไข่
มีมะเขือมะเขือเทศแล้วก็มี
แล้วจะแกงใหม่ผมก็ไปอย่างอ้อมไปพบว่า
พริกอันนี้พริกพริกอะไรครับ
แล้วสิไปวัด
ขาว
นั่น
พริกบ้านเรา
ที่หันเวลา
พริกกะเหรี่ยงเหรอ
สั่งมาอยู่บ้าน
พริก ขี้หนู
ฮะ
ไม่เอาเอาเอามา
พริกหนู
พริกขี้หนู
จ้า
จ้าจ้าจ้า
ผัก
เออเดี๋ยวรอไม่สุก
พริกพริกขาวพริกพริกหยวกแหละ
นี่นี่นี่ลูก
อ๋อ แล้วนี่ชื่ออะไรเนี่ย
นี่เห็ด
เห็ดอะไร
เห็ดป่าเห็ดรวม
เออไม่มีขายเดี๋ยวดู
เห็ดป่าที่
อ๋อ
หาก็มันมีน้ำมีอะไรนะ
ไปไหนแล้วเอาอะไรอีก
ยังมีเหลืออยู่ใช่ไหมเห็ดเนี่ย ยังมีเหลืออยู่
ไม่ใส่นั่น
อ๋อ ฟิตไว้ อ๋อ
ตอนฤดูมันออกตามมาเก็บ
ตั้งนานแล้วนี่ใช่ไหม
มาใส่ช่องฟิตไว้
อ๋อครับ ยังยังมีให้กินอยู่นะเห็ด อันนี้ผักผักกะหล่ำเนาะเฮ้ย
กระลำของ
ก็เรียกผักกะหล่ำใช่ไหม
แม่ว่าถ้าไม่จำเป็นจะเอามา
แตงโมครับเป็น
มาเด้อมาเด้อ
ใหญ่กระบอก
ขายริมฟุตบาทก็คือพวก ผลไม้พวก อันนี้เป็นเครื่องสารนะครับ กระติบข้าวเหนียว ตัวนี้เป็นพวกต้นไม้นะครับ ไม้ประดับ
ที่เคยซื้อต้นเก้าร้อยเมื่อนั้นได้กินหมากเลย เพราะว่าเขาใส่กระถางมานะ
มันมาแรกๆผมก็ช่วยขาย
ยาก
ที่นี่เขาจะพูด ภาษาภูไทยนะครับ ผมก็จะพูดไม่เป็นเพราะผมเป็นคนเขย
เด็กย่างไปก่อนไปเบิ่งภูเขา
เนี่ยเขาจะพูดภาษาภูไทย
กล้วยทอดจ้ากล้วยทอดกะเพราทอดจ้า
โอ้เสียงเสียงเพราะมาก
ขายอยู่บ่ไอ้กระดาษนะเขาสิให้ลงบ่ ยากหลายเดี๋ยวนี้นะก็ เขาอยากได้หอยอยากได้
ย้อนแสงหน่อยนะครับ
อยากได้
แบบตา ร้านนี้ขายส้มครับ โลยี่สิบห้าบาท ไข่
นี่คือมันยังสวยแต่ไม่ค่อยมีใครคนเล่นนะ ครับ
ตัวละห้าสิบบาท บรรยากาศค่อนข้างซบเซานะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยมี ช่วงนี้เป็นโควิดระบาดนะครับ
ปลาไม่มีแก้มมันก่อนเนาะ
เดินมาอีกหน่อยก็จะถึงแม่น้ำโขงนะครับ เดินไปอีกสัก ห้าสิบเมตร ก็จะทะลุสู่แม่น้ำโขง ครับปลาหมึก ก็มีครับปลาหมึกกุ้ง กุ้งสด <laughs> ชนกัน
อันนี้ อันอันนั้นโลจะบาทนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะร้อย
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ศุลกากรเนาะ ที่มองเห็นดูด้านหน้านะครับเป็นศุลกากร ที่เขาตรวจคนเข้าเมืองครับ ปกติจะมีคนจากประเทศลาวข้ามมานะครับแต่ปีนี้ไม่มี เนื่องจากยัง เข้มงวดกันเรื่องของ โรคระบาดโควิดอยู่ครับก็เลยต้องปิด ห้ามเดินทางข้ามประเทศนะครับ อันนี้มันเทศนะครับ ถุงละเจ็ดสิบบาท ถุงละร้อยก็มีนะครับแล้วแต่
ไปหาเห็ดเด้อ เออ ผู้สาวเห็น
มันเทศมันเทศมาจากไหนครับเนี่ย
พี่ไม่รู้
มาจากไหนครับ
ถามเจ้าของมันดู
มันมันเทศมาจากไหนครับ
ลดให้หน่อย ยี่สิบก็ยังดีอ่ะ
ชัยภูมิเนาะ
ยี่สิบก็ยังดี ยี่สิบ
กำลังเจรจา ต่อรองราคากันอยู่ครับ
ขายขีดนึงเลยค่ะแถมไปเลยวันนี้ สิบห้าจ้า
นี่ครับ ผัก
มาแล้วค่ะมาแล้ว เขากำลังกินอยู่รอสักครู่แป๊บหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวรออีกคนหนึ่งก่อน
ผักมีหลายชนิดนะครับ แบกระดินนะครับ ปู ด้วยพื้นสีเขียวแล้วก็เอาเอาผักวางเลยนะครับ
ส้มอยู่เฉยคนสวยไก่ใช่ปะ ข้างในบ่ ทะเบียน เขียนให้หน่อย จำบ่ได้ทะเบียนรถ ทานข้าวเสริมกินก่อนข้าวเดียว
พริก พริกหยวกนะ ใหญ่มากเลย ปูจากบูชีสแล้วก็เอาผักวางเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ริมแม่น้ำโขงนะครับ ปกติ ถ้าเป็นเปิดพรมแดนได้เนี่ยก็จะ เดินแทบจะไม่ได้นะครับปีที่แล้วผมมาถ่าย แต่ปีนี้ก็ เบาบางมากนะครับนักท่องเที่ยวไม่แทบจะไม่มีเลยนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตอนนี้เวลาเจ็ดโมงหกเจ็ดโมงครึ่ง เราอยู่ที่ตลาดลาวริมแม่น้ำโขง พระก็มีนะครับ เหรียญ คนไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็เดินสะดวกครับอากาศก็ไม่ร้อนนะครับอากาศเย็นๆ ไม่หนาวนะครับวันนี้ไม่หนาว
จักมือจะเปิดพรุ่งนี้ก็เปิดได้เปิดเอาเองเปิดเปิดเองก็ได้
หอยจูบ เห็ดบด
ถ้าไม่เขาหลายมือโยกกันไปไป
แห้วก็มีนะครับแห้วดำๆครับแมงแห้ว อันนี้หอย
อันนี้ห้อยขาดห้อยเดือจ้ะห้อยเดือ
หอยเดือ
ห้อยเดือ
อ๋อเขาเรียกหอยเดือ ครับ ผมก็ไม่ไม่รู้จักชื่อ ผักผลไม้ผัก หน่อไม้ยังมีอยู่ครับ
อะไรวะ
โลละสามสิบบาทครับหอย โลละห้าสิบ
ครับ
หอยจูบ
ครับก่อนครับก่อนครับครับได้หรอ
กุ้งแก่แล้วสองร้อยยี่สิบ ประกอบครับไปตำส้มตำ อันนี้ผักอะไรครับพี่
อันนี้ผัก ผักขี้ขม
อ๋อ
จ้ะ
เอาไว้เอาไว้เฮ็ดหยัง
เอาไว้แกงจ้ะแกงใส่ปลาคอใหญ่
แกงก็ใส่ อ๋อ
<laughs>
ไม่ใช่ผักขะแยงใช่ไหม
ไม่ใช่จ้ะ
ผักขี้ขมนะครับ
ผักขี้ขม
ขี้ขม กองสิบบาทใช่ไหม
กล่องละสิบบาทจ้ะ
ครับ มันอยู่ตามไหนเนี่ย
ตาม
ทุ่งนาเหรอ
ทุ่งนา
ขอดูหน่อยนะครับ
จ้ะ
กินได้เนาะผมไม่รู้จักผักขี้ขมนะ
กินได้
รสชาติเป็นยังไงครับ
รสชาติมันจะเป็นขมๆแต่อีกอย่างหนึ่งนะมันเป็นออกเปรี้ยวนี่อันนี้เขาเรียกว่าขี้ส้ม
อืม
อันนี้ส้มแต่อีกอีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะเป็นขม
อืม
มันเป็นสองอย่างบวกกันมันจะขมขมเปรี้ยวๆจ้ะ
เอามาจากไหนนี่
ฮะ
เอามาจากไหน
เอามาจากทุ่งนา
ที่ไหนครับ
ทุ่งนาเนี่ยน่ะ ธาตุพนมตำบลน้ำจับ
อ๋อ เอาเอามาลอง สิบบาท
สิบบาทเนาะ
ยี่สิบเลยก็ได้
เอายี่สิบ
จะไม่ต้องทอน ไม่เคยกิน
แกงก็ได้ทำเป็นผัก ต้มผักลวกก็ได้
เอาให้ให้แม่ยายแก ทำให้กินดู
จ้า
แม่ยายแกเป็นคนในมุกดาหาร
เออเป็นมุกดาหาร
แต่แฟนผมเป็นคนธาตุพนม
กองจะบาทผักผสมนะ
เนี่ยเขาจะแกง อ๋อถุงละไอ้นั่นแม่กองละสิบบาทจ้ะ
จ้ะซื้อในกองหนึ่งเมื่อออม แกงออม
เอาไปแกงอ่อมอะไรครับ
ออมปลาดุก
อ่อมปลาดุก
จ้ะ
โอ้
อร่อยนะ
แล้วแม่เอากองไหนคะ
เดี๋ยวลองดู
กองไหนก็ได้
แจว ให้ถามหายได้ยังให้ได้เบิด แจวก็ได้แจว
หกสี่ครับ หกสี่มีไหม เพราะ เพราะให้ให้ผมซื้อหกสี่อ่ะ ถ้าไม่ได้หกสี่ก็ให้หาให้ ให้ตามหาให้เจอ มีไหมหกสี่
ไม่มีค่ะ
สี่หกก็ไม่มี
สี่หกก็หมดจ้ะเหลือแต่สามหก
มันเป็นเลขอะไร
มันเป็นเลขพศใหม่นี่จ้ะ
เหรอ โอ้ เขามีที่ผมอ่านอยู่ในในดูดวงอ่ะเขาบอกว่าให้คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย บอกว่าให้ซื้อสองหนึ่งกับหกสี่
สองหนึ่งก็
แต่ผมซื้อไปแล้วสองหนึ่งอ่ะ เพราะมันปีปีสองหนึ่งใช่ไหม อืม น่าเสียดาย ได้หกสี่เนาะแจ่มเลยเนาะ สี่หกก็ไม่มีนะ สองหนึ่งก็หมดใช่ไหม
แล้วแต่หนึ่งสอง
ป้าสิไปหาลอตเตอรี่
หนังครับ เอ๊ะหนังหนังวัวหนังควายครับ
มีทั้งวัวทั้งควายเลยค่ะ อันบางๆก็จะเป็นหนังวัวเนาะ หนาๆหนังควาย
เอาเอาไปแกงใส่ เขาเรียกอะไรแกงไอ้โจะ
ออมออมใส่ขี้เหล็ก
ขี้เหล็กเนาะ
ออมใส่ไอ้ไอ้นั่นอะไรนะผักผักอะไร ที่เขาเอาไปออมนะ
ครับ ปลานิล ปลาดุก ผักผักพื้นบ้านครับ มีบัว หอยหอยใหญ่
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
แล้วได้ปลาเพียง
อืม
มี ไม่ได้จูบใจ
ปลาใหญ่มากเลย เรียกปลาอะไรเนี่ย
มันบ่ได้ก็ได้ปลาพอเด้อเสียมาให้นี่เด้อ
ปลาอย่างนะ
จูบแท้นี่
ปลาอะไรนะ ปลาโจก โอ้ ตัวใหญ่มากเลย น้ำโขงใช่ไหม เขาเอาเอาอะไรดักเนี่ย
ไหลมอง
เอาอย่างดักไหนมอง อุ้ม มองมันดักได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไหลมองไปตามน้ำนี่แหละ
อ๋อ ไหลมองไปตามน้ำ แล้วก็เรือ
เรือแหละ
พายไปด้วย เรือพายไปด้วย
เรือหางยาวนี่แหละลงทุนสองสามหมื่นตัวแหละจังได้เป็นไหลมอง
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นธรรมดา
สองลำหรือลำเดียวเนี่ยเวลาจับ เวลาลากมองสองลำหรือลำเดียว ลำเดียว
ลากคนเดียว
อ๋อ
ไหลไปแล้วก็กู้แล้วหอดบอนกู้ แล้วลังเทือกับเป้าลังเทือกับบ่ได้
มันล่มเลย จะลด
บ่ได้คู่เที่ยวดอก
อันนี้ตัวกี่โลเนี่ย
โลห้าโล
ห้าโลเลยโอ
สี่โล้สามโล
ยายยังไม่ได้กินข้าวไหม้
ใหญ่มากเลย
ปลาน้ำโขง
เก้าห้าบาทจ้ะ ปีแล้วนี่แหละ
ปลาตัวใหญ่จริง
เบิดคน
แต่น้ำโขงแถวนี้ไม่เคยแห้งใช่ไหม
จ้าแถวนี้
แถวนี้ใช่ไหม
นั่งมึงสินั่งเสีย
อันนี้ อันนี้นะเอาสิบห้าบาท
เออ
ตอนนี้ก็ สิบแปดนาทีแล้วนะครับ คงจะปิดคลิป อีกสักหน่อยหนึ่งก่อน
ข้าวต้มหมูข้าวต้ม
ดูบรรยากาศนะครับที่ตลาดลาว
มีจักหน่อยยาย
อันนี้ เขาเอิ้นอย่างครับ
อ่านางจักจั่นครับ
จักจั่น
นางจักกะจั่น
นางจักจั่น
อยู่ในขีดแหละ
นี่ผักหวานเนาะ
ผักหวาน
ผักหวานป่า เป็นผักพื้นบ้านนะครับก็แปรกระดินนะครับ แปรกระดินขายกันเลย อันนี้ผักอะไรนี่
อะไรผักกระแยงแยงจ้าแยงใส่หน่อไม้มาละห้าบาท
เป็นดอกเหรอ
ดอกมันก็หอมกันเบิดงามนี่แหละมันหอมอร่อยนะงามนี่มันเป็นดอกมันจะหอม
อ๋อยานี่เป็นดอกใช่ไหม
แม่ดอก
โอ้
เอาจักอัน
เอาสักสิบบาทนี่
งามนี่มันเป็นดอก เอาจักถุงฮะ เอาเจ้านุ่มอ่อน เจ้ามือหน้าเจ้ามือ
แล้วผักนี่เรียกผักอีกอย่างนี่ผักนี่
ผักขมไข่ขม
ฮะ
อีส้มอีขม
อ๋อ
แกงใส่ปลาแกงใส่เขียด
ใส่ผสมกันได้ไหม
ไม่ได้หรอคนละอย่าง
แกงคนละทีใช่ไหม
แกงก็ได้คือคนละอย่างใส่ไม่ได้
อ๋อ
มันละห้าบาทจ้ะ เออ
ผมก็เวลา มานครพนมทีไรก็ไม่เคยที่จะพลาดมาเก็บ บรรยากาศนะครับในการขายของที่ตลาด ตลาดลาวที่อำเภอธาตุพนมนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะ ปิดคลิปนะครับ กับ ช่อง กินเที่ยวกับหนุ่มอมตะนครนะครับแล้วก็ช่อง Technician Channel นะครับ ช่อง YouTube
รถด้วยนะของขวัญอ่ะ
ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ครับแม่น้ำโขงครับ แม่น้ำโขงฝั่งประเทศลาวฝั่งโน้นครับ
แค่นี้แหละ
ก็ตลาดหมดแล้วตรงนี้ครับก็ ประมาณนี้นะครับ กับเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้อยู่ที่ ตลาดอำเภอธาตุพนมจังหวัด ตลาดลาว อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ กับบรรยากาศยามเช้ากับการจับจ่ายขายซื้อซื้อของ ไป ทำอาหารทานกันนะครับ เป็นอาหารผักพื้นบ้านแล้วก็ผัก ตลาดนะครับ ผักปลูกเองครับ บรรยากาศก็มีประมาณนี้ เก็บมาฝากท่านผู้ชมในช่อง
วัดเท่าใด
กินเที่ยวกับหนุ่มเมืองตานครแล้วก็ช่องเทคนิคช่าง Channel สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปก็ขอให้ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ